เราต้อง พัฒนาตัวเองเนาะให้ก้าวกระโดดแล้วแหละเราก็ต้องพยายามที่จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆที่แปลกๆหรือว่าน่าสนใจนะฮะให้ให้ทางผู้ชมนะฮะได้รับความสนุกแล้วก็ความบันเทิงนี้นะฮะก็เลย นะฮะก็เลยคัดสรรพยายามคัดสรรแบบ ซีรีส์นะฮะที่คิดว่าทุกคนแบบน่าจะสนใจแล้วก็คิดว่าหลาย ๆ เรื่องยังไม่มีใครเคยเล่าไม่มีใครเคยทำอย่างเงี้ยครับออกมาครับผมอุ่นใจครับอันนี้ก็เหมือนโล่งจริง ๆ บอกเลยว่าเป็นงานที่กดดันมากก็คือแบบจะร้องไห้ตลอดเวลาเพราะรู้สึกเครียดแบบ เรารู้สึกว่ามันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่เราต้องแก้ตลอดเวลาคือทุกคนจะเห็นว่าเราแบบวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโล่งใจแล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยครับที่เราได้จัดงานแบบนี้นะฮะเรารู้สึกเราภูมิใจกับการเริ่มต้นที่ดีแบบนี้นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงจริง ๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการผลักดันที่ทำให้เราแบบมา สามารถจัดงาน line up แบบนี้ได้ครับ
ตอนแรกตื่นเต้นมากๆเลยครับตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเฮียก็ด้วยครับเฮียก็บอกว่าเมื่อวานตื่นเต้นมากๆนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลยครับ รู้สึกว่ามันเป็นก้าวแรกอย่างที่พี่อ๊อฟบอกเราเป็นเหมือนบริษัทเล็กๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบต้นกำเนิดมาตั้งแต่แบบว่าไม่กี่คนอ่ะแล้วก็เหมือนพัฒนาแล้วมีเจอเด็กใหม่แล้วก็มีมากฝีมือด้วยแล้วก็แบบว่า มันภูมิใจอ่ะมันเป็นความตื้นตันแล้วเรารู้สึกภูมิใจตัวพี่ออฟมากที่แบบว่าเออพยายามพาเด็กทุกคนมาแล้วก็ทำโปรเจกต์หรือลงทุนอะไรแบบว่าบางอย่างไม่ได้ว่าไม่ได้ผลตอบแทนด้วยซ้ำอ่ะต้องการให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจทุกเรื่องมากๆเลยครับผมได้เห็นแบบ เนี่ยอยากอยากกลับไปอ่านเทรนแล้วเนี่ยตอนนี้
ก็ดีใจมากๆครับวันนี้ที่ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเก็บเป็นความลับแล้ว
ใช่ครับก็
เพราะว่าเราเก็บความลับเกือบจะไม่อยู่แล้วครับ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้ทั้งได้ได้มีโอกาสแสดงนะครับผม Two Worlds แล้วก็ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะฮะแล้วก็ของค่ายด้วย Zomvivor นะครับ
ใช่ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมในวันนี้ที่แบบตอนที่แบบเหมือนทุกคนจะได้รู้แล้วแบบพวกเรามีอะไรเตรียมไว้บ้างเนี่ยครับก็อยากจะขอบคุณพี่ออฟมากๆครับผมสำหรับโอกาสครั้งนี้จริงๆครับก็สัญญาว่าผมจะทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
อยากขอบคุณมากๆนะที่ support ทุกเรื่องหรือว่าแบบบางเรื่องเนี่ยก็อยากแบบขอบคุณสปอนเซอร์ที่ support พวกเราด้วยนะครับ ก็เอ่อในเมื่อพวกเราได้โอกาสแล้วก็จะทำให้แบบเต็มที่ครับในในทุกๆโปรเจกต์ครับที่แบบได้รับโอกาสในการเล่นฮะก็เอ่อดีแน่นอนครับ
ดีใจมากๆครับ ก็ต้องขอบคุณทางแบบ partnership ครับ ก็ทางผู้ใหญ่เกาหลีแล้วก็พี่ออฟด้วยครับ ที่ให้โอกาสต่างๆ กับพวกเราครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
เต็มที่ที่สุดครับ
แบบเราก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบให้เสียงการตอบรับกับพวกเราเป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับผมที่คอย support พวกเราหมดนี้เลย แล้วก็คอยติดตามคอยให้กำลังใจจนกระทั่งเกิดวันนี้ขึ้นมาได้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็พบเธอก็ต้องขอบคุณทางพี่ออฟนะครับผมแล้วก็ทางพี่นัทนักเขียนนะครับผมที่ให้โอกาสเน็ตเจมส์นะครับผมได้เล่นพีเรียดครับผมก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเราแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบพบเธอนะครับผม
ครับผม
บ้านเราแต่ก่อนคือมันเริ่มจากการแบบทำ YouTube ค่อยๆแบบผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนแบบมีกระแสเข้ามา แล้วจนวันนี้ทอมทอมเป็นคนที่แบบอยู่หลังเวทีนะฮะ แล้วเห็นพี่อ๊อฟขึ้นมา present แบบการแบบทำโปรเจคเตอร์ทำอะไรต่างๆครับ คือพี่อ๊อฟเก่งมากฮะ แล้วก็แบบเราก็ยืนแบบตบมือให้กำลังใจพี่อ๊อฟเสมอ
ตอนเริ่มนี่เราอ่าล้มลุกคลุกคลานมาเลยนะครับผมแล้วก็จนมาถึงวันนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นมากครับผมซึ่งมันจะไม่มีวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าพี่ออฟยังไม่ยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทุกๆคนที่แบบสามารถให้กำลังใจกันจนถึงวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณพี่ออฟขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกๆคน ขอบคุณสมาชิกของดูมันดิทุกๆคนรวมถึง gen ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับนะฮะ new gen ด้วยนะฮะ <laughs> <laughs> ครับผม
อันนี้ฝากฝากซีรีส์หรือหรือเราพูดก่อน
อ่ะ
ครับผมก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนแฟนคลับทุกคนแล้วก็จริงๆก็ภูมิใจในกับแบบค่ายของเรามากเพราะจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือเราเติบโตขึ้นเยอะมากครับทุกคนแบบตั้งใจรวมถึงพี่ออฟด้วยก็คือช็อกเหมือนกันครับที่เห็นพี่ออฟขึ้นไป
<laughs> ครับ จริง
present แล้วบอกด้นสด คือผมไม่เคยเห็นพี่ออฟอยู่มุมมุมนี้มาก่อนจริงๆฮะ
ๆเก่งมาก เก่งมาก
ส่วนใหญ่น้องๆจะเห็นแต่ความงงงวย
แล้ว ใช่แต่พี่ออฟจะหลบหลังกล้องตลอดครับถ้าทุกคนรู้
ไอพี่ออฟอะเก็บของไว้อยู่ไง
ใช่นั่นนั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออผมเชื่อว่าแบบพี่ออฟแบบทำงานหนัก
เออ ครับ
ทำงานหนักมากจริงๆก็อยากขอบคุณผลงานทุกผลงานที่พี่ออฟแบบผลิตขึ้นมาเพื่อตอบแทนทุกๆคนที่รอดูนะเพราะรู้สึกว่าเออพี่ออฟแบบเขาแบกรับภาระทุกอย่างไว้จริงๆ
ครับ
เราพวกเราแบบจริงๆมีหน้าที่แค่หน้าหน้ากล้องด้วยซ้ำ
อือฮึ
เนาะแต่คือเราอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยคิดในบางอย่างมีบ้างแต่รู้สึกว่าคนที่แบบแบกรับทุกอย่างจริงๆคือพี่ออฟจริงๆก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอยสนับสนุนดูมันดิทุกท่านนะครับก็
ครับ
ฝากสนับสนุนพวกเราค่ายของเราด้วยนะฮะต่อไปแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ครับผม อือฮึ
ครับผมก็ทุกๆเรื่องเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
คือเราไม่เคยคิดเลยว่าดูมันดิจะมีงาน line up เป็นของตัวเองด้วยซ้ำอะที่ผมเคยคิดนะแล้ววันนี้มันก็มีแล้วแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนทุกๆคนที่ ที่ได้มีผลงานออกมาครับผม
ผมเชื่อว่าบ้านนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวหนึ่งเล็กๆในตอนก่อนจนวันนี้มันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เชื่อครับว่าในอนาคตมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกพร้อมที่จะผลิตสิ่งดีๆ สู่ประชาชนสู่คนที่คอยรอหรือรอคอยนั่นเองนะฮะยังไงก็เชื่อว่าเราจะผลิตในสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ได้ครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับก็คอย support แบบนี้ตลอดไป